สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวบอนสีโชคอำนวยชัยนะคะ นี่ค่ะ บอนสีโชคอำนวยชัยนะคะ กระดูกใบจะเป็นสีแดงเข้มใบสดสวย สีแดงเข้มเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็ขอบสีเขียวนะคะ มีลวดลายด้วยค่ะ ปนสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือยอดใหม่ที่เขาได้แทงออกมานั่นเองนะคะ ราคาก็แรงมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ ราคา 600 บาทเลยละค่ะ เป็นต้นแม่พันธุ์ของสวนเที่ยวกินรีวิวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนให้ดูลำต้นนะคะ ลำต้นของเขานะคะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ พอเขาแก่จัดก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะ ชื่อนะคะที่แม่ค้าติดมาให้ ชื่อบอนสีโชคอำนวยชัยค่ะ ต้องก็จะมาบอกวิธีการดูแลบอนสีโชคอำนวยชัยให้สีสดสวย แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีปุ๋ยบอนสีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวบอนสีโชคอำนวยชัยนั่นเองนะคะ ที่หายากมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ค่อยมีวางจำหน่ายในตลาดทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์หรือหน้าร้านนะคะ ต้องได้ต้นนี้มาที่ตลาดวัดพระเงินนั่นเองค่ะ ราคาค่อนข้างแรงนะคะ ต้นเล็กๆแค่นี้ 600 บาทเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าไปซื้อตอนนี้ก็น่าจะขึ้นเป็น 1,000 บาทถึง 1,500 บาทแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะ ก็เกิดเป็นกระแสในการสะสมบอนเก่านั่นเองล่ะค่ะ บอนเก่าหลายตัวนะคะ เราก็ได้พบ บอนเก่าบอนสีเก่าหลายตัวที่เราได้พบนะคะ ก็ มี ให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ บอนไทยสวยงามที่สุดในโลกแล้วล่ะค่ะทุกคน บอนไทยต้นกำเนิดของบอนสี ก็ ต้นกำเนิดของบอนสีต้นแรกของเมืองไทยก็คือพ่อร.5ได้เสด็จประพาส ยุโรปนะคะในปีพุทธศักราช 2444 ประมาณนี้นะคะคร่าวๆพ่อร.5ท่านก็ได้นำบอนสีนะคะเข้ามาในเมืองไทยบอนสีใบไทยนะคะจะมีรูปลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจสวยงามแบบนี้เลยล่ะค่ะทุกคนบอนสีโชคอำนวยอวยชัยก็ สวยแล้วก็งดงามมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างจะสูง ค่อนข้างจะแรงเกือบทุกๆตัวเลยล่ะค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากสะสมก็อย่าลืมเก็บสะสมบอนเก่าตัวนี้ด้วยนะคะ บอนสีโชคอำนวยอวยชัยค่ะ ชื่อก็เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ แถมรูปลักษณ์นะคะก็ยังสวยมากๆเลยล่ะค่ะ น่าสะสมมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ส่วนใครคิดที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ หรือว่าจะซื้อไปขายที่ร้านแล้วปล่อยต่อก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กระแสบอนเก่าแรงมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ก็สนับสนุนบอนสีในประเทศไทยเรานะคะ บอนสีมีแต่สวย บอนสีในประเทศไทยของเราก็มีแต่บอนสีที่สวยๆงามๆมากๆเลยล่ะค่ะ มีบอนสีหลายประเภทนะคะ มีบอนแบบป้ายแบบชายชนก็มีอัปสรสวรรค์บัวสวรรค์แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะสะสมบอนประเภทไหน ส่วนการเลี้ยงดูหรือการดูแลน้องบอนสีโชคอำนวยชัยนะคะ การดูแลบอนสีโชคอำนวยชัย ดูแลง่ายๆ แข็งแรงและก็ทนมากๆเลยนะคะ ต้องเลี้ยงในห้องนอนนะคะ ก็จะเปิดตอนนี้นะคะ ต้องลดเวลาเปิดหน้าต่าง 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ น้องก็สีสันสวยงามกัดสีได้เต็มที่มากๆเลยนะคะ การกัดสีของแต่ละต้นนั้นเขาก็จะกัดสีด้วยตัวเขาเองนะคะ แต่การกระตุ้นให้สีชัดเจนมากขึ้น คือใช้มะนาว1ลูกนะคะ เดี๋ยวต้องเอามะนาวให้ดูนะคะ เคล็ดลับ บอนสีสวยใบงามนะคะ มะนาวนั่นเองค่ะ ปาดเลยนะคะ ปาดมะนาว1ลูกแล้วก็บีบใส่เลยค่ะทุกคน สีก็จะสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนการเจริญเติบโตของใบบอนที่เจริญเติบโตได้ดีมากๆ ก็คือตัวนี้เลยละค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะที่ดีที่สุด ใบก้ามปูค่ะทุกคน ต้องซื้อใบก้ามปูมาใส่เป็นปุ๋ยเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่ใบใหญ่และก็สวยงามต้นแข็งแรงไม่ติดโรคนะคะ ใบก้ามปูนะคะทุกคนจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ต้องซื้อมาจากตลาดน้ำ ต้องซื้อมาจากตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ นี่เลย ทุกคนที่เลี้ยงบอนสีอย่าลืม ซื้อใบก้ามปูติดบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีใดๆเด็ดขาดเลยนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาตินะคะ เราก็จะได้บอนสีที่สวยงาม แล้วก็ต้นทุนต่ำด้วยค่ะ ไม่ต้องลงทุนกับบอนสีมากนะคะ ซื้อมาเราถ้าเลี้ยงในห้องนะคะ ต้องก็จะรดน้ำแค่ห้องนอนได้ เลี้ยงในคอนโดก็ได้ เลี้ยงในบ้านก็ได้นะคะ ต้องทดลองเลี้ยงน้องได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ทดลองวางในห้อง 3 อาทิตย์ ก็เกิดการเจริญเติบโต อย่างเต็มที่กัดสีได้สวยมากๆ ดูเอกลักษณ์ดูเก่าแก่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องหมุนให้ดูนะคะ บอนสีตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ลำต้นเขาจะสีน้ำตาลอ่อน พอแก่ขึ้นนะคะ เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนใครมีบอนสีโชคอำนวยอวยชัย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ มาโชว์ความสวยงาม มาคอมเมนต์ความงดงามของบอนสีแต่ละชนิด ต้องก็มาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูแลบอนสีโชคอำนวยอวยชัย ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ รับรองว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ บอนสีโชคอำนวยอวยชัย ตั้งเขาไว้ในที่แสงรำไร แล้วก็เปิดหน้าต่างตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เขาก็อยู่รอดนะคะ วิธีการรดน้ำก็คือรดน้ำตอนเช้า รดน้ำตอนเช้า 1 ครั้งวันเว้นวันค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้สีสวยอย่าลืมมะนาวด้วยนะคะ บีบมะนาวเข้าไป เขาก็จะกัดสีอย่างเต็มที่ นี่แหละค่ะ ออกสีแดงสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นศิลปะที่สวยงามนะคะ ขอบใบเขียว สะดือก็แดง กระดูกใบสีแดง ใบ แล้วก็ใบด้านในสีแดง แถมยังมีลวดลายด้วยนะคะ นี่ ลวดลายด่างด้วยนะคะ ด่างสีขาว ซึ่งดูเก่าแก่โบราณแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ รับรองว่าบอนสีตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนละค่ะทุกคน เลี้ยงง่าย แถมราคายังพุ่งด้วยนะคะ เพราะว่ากระแสบอนโบราณมาแรงมากๆเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ส่วนใครอยากสะสมก็สะสมจากต้นละ 20 50 บาท หลักร้อยหลักพันก็มีนะคะ มีหลายๆแบบ มีหลายๆสายพันธุ์ให้เราได้เลือกสะสม แล้วแต่งบประมาณที่เราตั้งไว้ค่ะทุกคน เป็นไม้ฟอกอากาศที่ทำงานให้เราได้ 24 ชั่วโมงเลยละค่ะ แถมเป็นเครื่องฝึกความจำนะคะ ทำให้ความจำเราดีขึ้น เราจะจำแต่ละชนิด แต่ละสายพันธุ์ แล้วก็นิสัยลักษณะของเขา เขาต้องการอะไร เขาไม่ต้องการอะไรนั่นเองค่ะ เขามีความทน มีความงดงาม มีเอกลักษณ์ มีศิลปะของเขานะคะ ทุกต้นก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ก็ฝากบอนสี โชคอำนวยอวยชัยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนรักบอนสีด้วยนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องจะมารีวิวไม้ด่างบอนสีไม้ประดับไม้มงคล ให้ทุกคนได้รับชมอีกเช่นเคยละค่ะ อย่าลืมไปซื้อปุ๋ยบอนสีนะคะ ปุ๋ยธรรมชาติใบก้ามปูค่ะ บอนสีจะได้สวยๆค่ะทุกคน มะนาวด้วยนะคะ อย่าลืมมีติดบ้านค่ะ ใช้เดือนหนึ่งนะคะ เฉลี่ย 1 เดือน 2 ครั้งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ ความเป็นกรดของเขาที่เขากิน ความเป็นกรดนะคะของเขาของมะนาวจะทำให้ใบมีความแจ่มแล้วก็สีชัดเจนนั่นเองล่ะค่ะทุกคน ไม่มีพิษมีภัยกับบอนสี ไม่ทำให้บอนสีตายนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับน้องนะคะ แต่ควรที่จะใช้ 2 ครั้งต่อ 1 เดือนนะคะ หรือว่าจะใช้ 4 ครั้งต่อ 1 เดือนค่ะ ก็เฉลี่ย 7 วัน 1 ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจนะคะ เดี๋ยวต้องก็จะมาทดลองให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะว่าบอนสีที่บีบมะนาวอาทิตย์ละครั้ง กับบอนสีที่ไม่บีบมะนาวจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ก็กดติดตามไว้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ